สวัสดีครับกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาการแชร์ปรินเตอร์ในวงแลนแล้วมันขึ้น Error ที่เป็นโค้ดตัว 0x0000011b นะ ก็คือเวลาเราแชร์ปรินเตอร์ขอแชร์ปรินเตอร์เนี่ยมันจะขึ้นโค้ดนี้ ก็สาเหตุมันเป็นเพราะว่า patch อัปเดต Windows นะครับ ที่เป็น patch ตัวนี้นะครับ KB 5005565 นะครับ คือตัวนี้มันมีปัญหา ก็วิธีแก้ไขก็คือให้ทำการถอด patch ตัวนี้ออกนะครับ แล้วทำการปิด Windows Update นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทาง Microsoft ยังไม่มี patch อัปเดตแก้ไขขึ้นมานะ ทาง Microsoft นะครับได้ส่งวิธีการแก้ไขเบื้องต้น Error ตัวนี้มานะครับ ก็คือจะเป็นการแก้ไข Registry นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็วิธีการทำนะครับ ให้เราเปิด Notepad ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็ให้เราก๊อปโค้ดอันเนี้ยวางบน Notepad แบบนี้นะ แล้วให้เราทำการ save นะครับ save ไว้บนหน้า Desktop นะ ก็ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมตั้งเป็น fix b11 แล้วกัน แล้วก็นามสกุลเป็น RGE อย่าลืมนะครับ นามสกุลต้องเป็น RGE แล้วก็ save พอ save แล้วเราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา ต่อไปเราคลิกขวา แล้วก็เลือก Merge อันนี้เราคลิกตอบ yes แล้วก็ yes แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ต่อไปก็ทำการ restart เครื่องนะครับ แล้วก็มันก็จะสามารถที่จะแชร์ปรินเตอร์ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องถอด patch อัปเดตออกนะครับ อันนี้ทำเฉพาะเครื่องแม่นะครับ ไม่ต้องไปทำเครื่องลูกนะ ทำเครื่องแม่เครื่องเดียวก็จะใช้ได้เลยครับ วิธีนี้ ก็ผมลองละ ก็ใช้งานได้ครับ ปกติทุกอย่าง ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ทราบเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Oh, that good time me lousy dance. I can't take that alone.